สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปันปันก็จะมา อ่านหนังสือนะคะ สอบกลางภาคนะคะ ก็โรงเรียนใครหรือว่าใครนะคะที่กำลังจะสอบมาโรงเรียนปันปันบ้างนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะจะมาอ่านทบทวนกลางภาค อ่านหนังสือทบทวนกลางภาควันที่หนึ่งนะคะ ก็จะมีเดี๋ยวเราจะให้ดูนะคะ ในสมุดจดการบ้าน โรงเรียนใครมีแบบนี้บ้างเอ่ย นี่ แรงสอบก็จะติดไว้อยู่หน้าสุดไอ้หลังสุดแบบนี้ วันสอบวันที่หนึ่งนะคะ คือวันจันทร์ ก็คือจะสอบ คณิตชสามโจทย์ปัญหานะคะ คณิตชสามนะชสามเดี๋ยวเราก็จะดูในชีตเอานะคะ ชีสเอาชสาม เดี๋ยวนะอ่านี่นี่นี่ มีทั้งหมดยี่สิบข้อนะคะ เดี๋ยวเราก็จะอ่านให้ฟังยี่สิบข้อเลยนะคะ ทุกคนต้องทนทนฟังอีกนิดนึงนะ <laughs> ข้อที่หนึ่งน้ำใสซื้อเสื้อราคาสี่ร้อยเก้าสิบเก้าบาท ซื้อรองเท้าราคาสามร้อยบาท น้ำใสต้องจ่ายเงินทั้งหมดกี่บาท เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาท ก็จะไม่อ่านข้อแล้วนะถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะช้าเกินนะคะ สองวิไล ปลูกมังคุดขออภัยน้องขออ่านข้อแล้วกันนะคะ เดี๋ยวทุกคนไม่เข้าใจ วิไลปลูกมังคุดสามร้อยยี่สิบต้นปลูกเงาะมากกว่ามังคุดหนึ่งร้อยสิบห้าต้นวิไลปลูกเงาะกี่ต้นสี่ร้อยสามสิบห้าต้นสามป้าใจ <coughs> ขายทุเรียนได้ห้าร้อยหกสิบผลยังเหลือทุเรียนอีกหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าผล เดิมป้าใจมีทุเรียนกี่ผลเจ็ดร้อยสามสิบสามผล
ให้เงินภูเขาสามร้อยเจ็ดสิบห้าบาทภูเขาขายไข่ไก่ได้อีกสองร้อยบาทสองร้อยแปดบาทรวมภูเขามีเงินทั้งหมดกี่บาทห้าร้อยแปดสิบสามบาทห้าแม่ค้าขายส้มโอขาวแป้นได้สองร้อยหกสิบแปดบาทขายส้มโอทองดีได้มากกว่าส้มโอขาวแป้นหนึ่งร้อยยี่สิบห้าผลแม่ค้าขายส้มโอทองดีได้กี่ผลสามร้อยเก้าสิบสามผล
ก็ที่อ่านไปเนี่ยขออภัยนะคะ ถ้าไม่ได้บอกว่าบวกหรือลบ แต่อ่านไปเนี่ยหวังว่ามันจะไม่เร็วเกินนะ ทุกคนลองเอาไปบวกดูนะคะ เดี๋ยวเอาไปลบบวกดูนะ แต่ว่า มันอาจจะมี คูณมานิดนึงก็ลองไปดูกันนะคะ ถ้าผิดก็ไม่เป็นไร ลองไปดูกันนะคะ ลองไปบวกไปคูณไปหา <laughs> เอาไปไปบวกไปลบไปคูณดูนะ ข้อนี้แหละเมื่อกี้ สิบสอง แม่มีผ้าตัดเสื้อ ห้าร้อยสามสิบหก เมตร ใช้ตัดเสื้อไปแล้ว สามร้อยสามสิบ เมตร แม่เหลือผ้าตัดเสื้อกี่เมตร สองร้อยหก เมตร
สิบสาม มีนามีเงินสี่ร้อยห้าบาทซื้อตุ๊กตาหนึ่งร้อยสามสิบห้าบาท มีนาเหลือเงินกี่บาท สองร้อยเจ็ดสิบบาท
ชูใจมีเงินหกร้อยหกสิบอ้อ สิบสี่ ชูใจมีเงินหกร้อยแปดสิบหกบาท มานะมีเงินน้อยกว่าชูใจหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าบาท มานะมีเงินกี่บาท สี่ร้อยเก้าสิบบาท สี่ร้อยเก้าสิบเอ็ดบาท สิบห้า ชาวสวนเก็บฟักทองได้สี่ เอ้ย สองร้อยห้าสิบสี่ ลูก เก็บฟักเขียวได้น้อยกว่าฟักทอง หนึ่งร้อยสี่สิบแปด ลูก ชาวสวนเก็บฟักทองฟักเขียวได้กี่ลูก หนึ่งร้อยหก ลูก สิบหก ชบามีเงินสี่ร้อยบาทซื้อเสื้อไป ซื้อเสื้อราคาสองร้อยสามสิบบาท ชบาเหลือเงินกี่บาท หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาท ถ้าอ่านผิดหลายข้อก็ขออภัยนะ คือมัน มันไม่ไม่ มัน <laughs> ขีข้อสิบ สิบเจ็ด ลุงเก็บไข่เป็ดได้สองร้อยห้าสิบสี่ฟอง เก็บไข่ไก่ได้หนึ่งร้อยหกสิบสามฟอง ลุงเก็บไข่ไก่ ไข่เป็ดได้มากกว่าไข่ไก่กี่ฟอง เก้าสิบเอ็ด ฟอง นะคะ ก็จะต้องเอียงนิดนึงแบบนี้เพราะข้อมันอยู่ตรงนี้นะ หวานมี สิบแปด หวานมีมังคุดห้ากอง กองละสามผล หวานมีมังคุดทั้งหมดกี่ผล สิบห้าผล สิบเก้า อลินมีปลาทับทิมหกจาน จานละห้าตัว อลินมีปลาทับทิมทั้งหมดกี่ตัว สามสิบตัว แป้งมีดินสอสามกล่อง กล่องละครึ่งโหล แป้งมีดินสอทั้งหมดกี่แท่ง สิบแปด แท่ง นี่นะคะก็จะเป็น เอ่อ ฉบับที่สามโจทย์ปัญหานะคะ นี่เนาะตามตาราง เดะ เดะ นี่ก็คือที่หนึ่ง มันไม่โฟกัสเลยอ่ะ โอ้ ไม่โฟกัสเลยแต่ทุกคนน่าจะเห็นเป็นโจทย์ปัญหาอยู่นะ อ่ะดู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 ใกล้ๆจะได้โฟกัส ไม่โฟกัสเลยกล้องแต่ว่ามันเป็นคณิตชสามโจทย์ปัญหานะคะ แล้วก็สอบเก้าโมง สิบนะคะ ก็คือถึงสิบโมงนะ เราอ่านจบกันไปแล้วเนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกันด้วยนะคะ และใครที่กำลังจะสอบเหมือนปันๆนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย